ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสของสัปดาห์ที่สิบสาม แล้วเราก็อ่านบทอ่านที่เกี่ยวกับประกาศกอามอสอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็เคยเป็นเด็กเลี้ยงแกะและพระเจ้าเรียกให้ไปอยู่ในอาณาจักรเหนือจากใต้ไปเหนือก็มีการ มีอคติกันอยู่นะครับ แล้วก็ เมื่อท่านไปเตือนให้คนที่หลงผิดกลับมาหาพระเจ้าเนี่ย ก็มีการอิจฉากัน ว่าทำไมท่าน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มีสมณะคนหนึ่งก็ฟ้องกษัตริย์ว่า อามอสเนี่ยคิดกบฏ เพราะอามอสไปประกาศตรงไปตรงมาว่า กษัตริย์นี้จะตายด้วยดาบ และอิสราเอลจะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย เขาไม่ได้นั่งเทียนพูดนะพี่น้อง แต่เนื่องจากว่าพระเป็นเจ้าดลใจให้พูดเพื่อจะได้เตือนกษัตริย์ด้วยเตือนชาวบ้านด้วยว่า ชะตากรรมของคนที่ทิ้งพระ ของคนที่ไม่เอาคนอื่นด้วยเนี่ย ของคนที่ เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยคืออะไร อันนี้ต่างหากที่ทำให้บางคนเนี่ย แทนที่จะ ตอบรับด้วยความยินดีว่าเออเราก็จะต้องเปลี่ยนทางหนทางชีวิตของเรากลับไป ไปเป็นประกาศกเทียมให้กษัตริย์ได้ ยินดีว่าโอ้ไม่ใช่หรอกที่เขาพูดอย่างนั้นนะกษัตริย์ดีกษัตริย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยวันหนึ่งก็ มีอันเป็นไปก็คือกองทัพจากข้างนอกเนี่ยก็มากวาดต้อนหลังจากที่ตีจนแตกแล้ว ก็กวาดต้อนสิ่งต่างๆผู้คนก็ถูก เป็นเชลย คนที่ มีอาชีพการงานก็ เอาไปตอนเอาไปให้รับใช้ในในที่ต่างๆที่สูงกว่า ส่วนชาวบ้านแบบ ยากจนนี่เขาก็ทิ้งไว้ให้ตายอยู่ที่นั่นแหละทำอะไรไม่เป็น ประกาศกอามอสก็เป็นคนที่ พระเป็นเจ้าเลือกมาในเวลาที่ท่านก็ไม่ได้พร้อมที่จะเป็นหรอก แต่เมื่อเป็นแล้วท่านก็ต้องพูด สิ่งที่พระเป็นเจ้าอยากให้พูด บางทีพวกเราเองก็ต้องพูดเหมือนกันพี่น้อง ผู้ใหญ่ต้องพูดให้เด็กได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เตือนเขาสิครับ บอกเขาสิครับ แล้วเขาเองก็จะเริ่มคิด แต่ถ้าเราไม่เตือนไม่บอกเลยเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาทำถูก หรือผู้ใหญ่เอาเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เรื่องธุระไม่ใช่ ฉันไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย ก็เลยทำให้เด็กในหมู่บ้านในสังคมเนี่ยก็จะเลวลง ส่วนในพระวรสารพระเยซูเจ้ารักษาคนอัมพาต พระองค์บอกว่าทำใจดีๆไว้เถิดลูก บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว การที่พระองค์พูด อย่างนี้ก็มีคนคิดไม่ดีกับพระองค์ หาว่าพระองค์เนี่ย พูดประมาท เป็นการอวดตัว เท่ากับพระเป็นเจ้า แต่ในความเป็นจริงแล้วพระองค์เป็นพระเป็นเจ้านี่แหละ คนไม่เห็นไม่รู้ และสิ่งที่พระองค์ทำในวันนั้นก็คือแทนที่จะรักษาพระองค์ก็บอกว่า บาปของลูก หายแล้ว เนี่ยพี่น้องถ้ามาดูจริงๆแล้วในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย เราก็มีร่างกาย แล้วก็มี จิตวิญญาณ บางครั้ง การที่คนคนหนึ่งป่วยเนี่ย มันมาจากการที่ป่วยใจ เคยมี เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อมีคนป่วยคนหนึ่งไปหาหมอเนี่ย หมอก็สั่งให้ กินยา แล้วก็ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อจะได้ เป็นการรักษาตัวเองไปในตัว วันหลังหมอมาพบอีก เห็นเขาเดินกระฉับกระเฉงว่องไว เข้มแข็งหมอก็เลยถามว่าเอ๊ะคุณไปทำอะไรมา คุณไปทำอะไรมาโรคที่คุณเป็นนั่นน่ะมันกึ่งจะเป็นบ้าไปแล้วนะทำไมคุณถึงหายได้ คนนั้นก็เลยอธิบายให้หมอว่า เมื่อไม่นานมานี้เขา ได้ไปหาคนที่เขาเกลียดชังแล้วก็ให้อภัยไม่ได้มาตั้งแต่เกิดเนี่ย มันเป็นเวลาสามสิบปีแล้วเขาเก็บความอาฆาตมาตร้าย ความ เกลียดแค้น แล้วก็จะหาโอกาสเล่นงาน โต้ตอบเนี่ย สามสิบปีแล้วที่ มัน ความอาฆาตเนี่ยมันกด ทำให้เขาเนี่ยจิตใจนั้นไม่สดชื่น สุขภาพกายก็เลยพลอยเสียไปด้วย ฉะนั้นหลังจากที่ได้ เข้าวัดเข้าวาสวดภาวนาเรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจ บอกกับพระเจ้าว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ก็คือ จะไป ขอโทษ และให้อภัยในเวลาเดียวกัน ว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ถือสาและเขาก็ขอโทษที่ ไม่ได้คุยกับคนนี้มานาน ทำให้เขารู้สึกสบายใจ และตอนหลังมายาที่หมอให้ก็ไม่กินอีก ทั้งนี้ก็เพราะว่า เมื่อสบายใจแล้วร่างกายของเราก็อยู่ ในสภาพที่ ไม่เครียด และก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากความเครียด เช่นโรคกระเพาะ เป็นโรคหนึ่งที่ คนเป็นมากที่สุด บางทีไม่ใช่เพราะการกินหรอกที่เพราะเป็นโมโหโทโสเกลียดชังคนนั้นคนนี้จนจนกลายเป็น โรคประจำตัวของตัวเอง และในเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้อง ฟื้นฟูตัวเองด้วยการให้อภัยแก่คนอื่นดีไหมครับ จะทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาหมออีก เพราะว่า เราได้พบยาที่ดีแล้วก็คือการรู้จักให้อภัย สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์